สื่อญี่ปุ่นรายงานไทยช่วยกอบกู้ธุรกิจใกล้ตายในประเทศญี่ปุ่นจนรอดพ้นจากวิกฤต หลังไทยมียอดสั่งซื้อสินค้าจากญี่ปุ่นแบบพุ่งไม่หยุด จนคนญี่ปุ่นแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณ และรับปากอยากมาเที่ยวไทยมากขึ้นในอนาคต
Y WORLD
เมื่อไม่นานมานี้สำนักข่าว เอ เอ็น เอ็น ของญี่ปุ่น ได้มีการเผยแพร่สกู๊ปข่าวเกี่ยวกับประเทศไทย ที่ได้มีส่วนช่วยกอบกู้ธุรกิจเก่าแก่ที่กำลังใกล้ตายในประเทศญี่ปุ่น ให้พลิกฟื้นจากสภาวะวิกฤตจนสามารถกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้ง โดยทางสำนักข่าว เอ เอ็น เอ็น ระบุว่ากระแสญี่ปุ่น fever ของคนไทยนั้นมีมานานแล้ว และยังคงบูมอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ที่น่าสนใจคือความ fever นี้กำลังมีส่วนช่วยเศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างที่ไม่เคยคาดคิด โดยนักข่าวของ เอ เอ็น เอ็น ถึงกับบินมาถ่ายทำสกู๊ปที่เจปาร์คในอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี และที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ในกรุงเทพ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ตกแต่งออกมาเหมือนกับอยู่ญี่ปุ่นไม่มีผิด ซึ่งสถานที่เหล่านี้ล้วนมีการนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นมาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วที่มียอดการสั่งซื้อสินค้าก้าวกระโดดขึ้นมามาก เหตุผลเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้คนไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นไม่ได้ โดยหนึ่งในสินค้าที่มีการยกตัวอย่างก็คือมันหวานญี่ปุ่น ที่เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ เกือบ สอง เท่า จาก หนึ่งพัน ตันเพิ่มเป็นเกือบ สองพัน ตัน ทั้งๆที่ก่อนหน้าช่วงโควิด สิบเก้า มียอดขายเพิ่มขึ้นแค่หลัก สิบ ตันต่อปีเท่านั้นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือตัวเลขนำเข้าสินค้าประเภทชาเขียวรวมถึงมัทฉะที่คนไทยนิยมดื่มกัน โดยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีการนำเข้าเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ถึง สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก สี่ร้อยสามสิบหก ล้านเยน เป็น หกร้อยสามสิบแปด ล้านเยน และสินค้าตัวสุดท้ายที่เจ้าของธุรกิจถึงกับบอกว่าคนไทยช่วยพวกเขาจากภาวะใกล้ตายจริงๆ คือสินค้าจำพวกเครื่องเคลือบ โดยเจ้าของธุรกิจเครื่องเคลือบในญี่ปุ่นรายหนึ่งบอกว่าที่ญี่ปุ่นธุรกิจเครื่องเคลือบมีการแข่งขันตัดราคากันหนักมาก จนโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กๆ ที่เน้นผลิตแบบคุณภาพแทบจะอยู่กันไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่านะคะด้วยยอดออเดอร์จากเมืองไทยเมื่อไม่กี่ปีมานี้ จากบรรดาร้านอาหารญี่ปุ่นระดับพรีเมียม หรือร้านซูชิโอมากาเสะทำให้ภาชนะระดับพรีเมียมของพวกเขายังสามารถขายออกได้ค่ะ โดยยอดขายจากไทยแค่ประเทศเดียวก็ขายได้มากถึง เจ็ดสิบ ล้านเยน หรือเกือบ สิบแปด ล้านบาทแล้วค่ะ ทำให้จากที่เคยจะต้องปลดพนักงานเหลือแค่หนึ่งในสี่กับพลิกตาลปัตร โดยปัจจุบันมีออเดอร์เข้ามาจากประเทศไทยมากจนแทบจะทำกันไม่ทันแล้ว แถมคนไทยยังสนใจพวกเครื่องเคลือบลายพิเศษ ลายใหม่ๆ ลายแบบ limited ทำให้พวกเขากลับมามีไฟในการสร้างสรรค์ผลงานได้อีกครั้ง ภายหลังจากสกู๊ปข่าวนี้จากสำนักข่าว เอ เอ็น เอ็น ถูกอัพใน YouTube ก็มีคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นที่ทำเอาคนไทยใจฟูอย่างมาก เพราะคอมเมนต์จากคนญี่ปุ่นได้เข้ามาขอบคุณคนไทยเป็นจำนวนมากค่ะ ยกตัวอย่าง top comment ของชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งที่บอกว่า ฉันดีใจมากที่มีประเทศที่รักญี่ปุ่นมากขนาดนี้ อีกคอมเมนต์บอกว่า ฉันรู้สึกประทับใจที่สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ ที่มาจากฝีมือคนไทยไม่ใช่ฝีมือคนญี่ปุ่น อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามันเจ๋งมากที่คนไทยทำธุรกิจเหล่านี้ด้วยความเคารพต่อวัฒนธรรมและประเพณีของเราจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ และทิ้งท้ายด้วยอีกคอมเมนต์ที่ว่า ฉันขอเที่ยวประเทศที่รักเราแบบนี้ ดีกว่าไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านแล้วเจอกันนะคนไทย นับว่าเป็นข่าวที่น่าชื่นใจจริงๆ ที่ได้รู้ว่านอกจากประเทศไทยของเรานั้น จะได้ประโยชน์จากการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นแล้ว ฝ่ายไทยเองก็มีส่วนช่วยธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน และที่สำคัญคือ มีสื่อที่มองเห็นแง่มุมนี้ และเผยแพร่ออกไปให้คนญี่ปุ่นได้รับรู้ จนทำให้พวกเขารู้สึกขอบคุณ และมองเห็นคุณค่าในประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
Y WORLD.